สิโดนสิมีโชคเนาะโดนๆนั่นๆที่สิมีสิได้ แฟน เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อขอฝากลูกหลาน ทั้งหลายทั่วประเทศไทย เล่นหยังก็ให้เล่นมีสติเฮ็ดหยังก็ให้มีสติเฮามีสติแล้วมันสิเกิดปัญญา มื้อนี้ปู่ฤาษีก็ได้มีโอกาส ได้เยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทาง YouTube เฮานี่ล่ะ ทางอากาศเฮา ทางบ้านก็ดีผู้บ่ ไปเห็นก็ดีผู้นอนหลับอยู่ก็ดีเด้อปลุกกันขึ้นฟัง
เน็ต
โค้งสุดท้ายนี่ ปู่มีแนวดีๆที่ฝากลูกตอนหลาน คันมันแม่นก็ค่อยเอาคันบ่แม่นก็ผ่านเด้อลูกหลานก็ได้การพนันขันต่อปู่ก็บ่สนับสนุนดอกแต่ว่าคันพ่อไรก็มีโชคมีลาภก็เอาจักหน่อยแน่ก็สิดี
ครับ
สนับสนุนแต่หวยรัฐบาลนี่ก็ลอตเตอรี่บอกเขาเอิ้นบ่
ครับลอตเตอรี่
เออลอตเตอรี่นะพี่น้องหาไปหยิบผู้ละใบผู้ละสองใบไว้เด้อลูกหลานก็ได้
ครับ
ก่อนปู่สิมีชื่อมีเสียงก่อนที่ได้อยู่ใน แลนอยู่ในแผ่น YouTube ก็ได้ก็มี บุญพาโชคนี่ละ เป็น ผู้สนับสนุนผู้ให้ โอกาสปู่ที่โด่งที่ดังผู้เดียวก็ดังไปบ่ได้คันผู้มี ช่อง YouTube ทั้งหลายได้ถ่ายออกอากาศให้พี่ให้น้องได้เห็นเพราะฉะนั้น เฮากะแฟน เอฟ ซี ทางบ้านทั้งหลายกะ กดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนี่เด้อจังไดก็ได้ งวดสิมานี่โค้งสุดท้ายปู่
เดี๋ยวปูเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ว่าจังได
เดี๋ยววันนี้ให้คัดครับคัดจังหวะจักบาทเนี่ยงวดนี้คือจังหวะมีที่เด็ดสิพาไปเอาเลขอีหยังก็เป็นโค้งสุดท้ายเนี่ย
โอ้โอ้เชือกผูกคอตายตัว
เสียบผูกข้อตาย
แม่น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 
เพิ่นเอาจักเทียละเสียบเส้นนี่ปู
บ่ทันเอาจักเที่ยเส้นนี้
ให้ว่าเปิดซิ่งตัวนี้
เปิดซิ่งนั่นแหละแฟนผู้สาวให้ก็อยู่วัดยังก็เฮาไปเอางวดนั่นก็มันที่มันเข้า
ดู ครับผม
มันต้นจำปา
เออ
เอาปลานนจำปา
อันปลาโน่นจำปาล่ะไผก็ว่าแต่สิบอกอันที่เจ็ดสี่หนึ่งสี่บ่
ครับ
มันออกเจ็ดหนึ่งเนี่ยก็
ครับ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งวันน่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้ ตามที่ปู่เปียวมาเรียกโค้งสุดท้ายอันเสียผูกข้อตายนี่คอนเทนต์พิเศษ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปนี่ผู้เว้าอยู่นี่เอาเอาไป
ย่างย่างย่าง
เลขเลขเสียบผูกข้อตายนี่เฮ็ดไปพิธี
ย่างบ่ทันเฮ็ดเฮ็ดจักหน่อยนี่ล่ะ
โอ้ โอ้หมายถึงว่าเมื่อนี้ที่มีการถ่ายทำ
แม่นแม่นการไทยทำ
อ่า ให้เห็นมาเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันว่าสิเป็นเลขหยังเนาะ
แม่นแม่นเฮามาลุ้นกันว่าสิเป็นเลขอีหยัง
อืม แล้ววันนี้ ที่เด็ดไปก็นั่นคือว่ามีกกบักโกแต่ว่าเป็น ใบสีขาว
ต้นโกโก้แต่ว่าเกิดมาก็บ่ทันเห็นสิหกสิบแล้วมันบ่ทันเห็นจักเที่ยเด้
เอ้าที่จริงกกบักโกมันเป็นสีดำเนี่ยปู
มา มันมันเป็นใบมันสิต้นมันสีดำใบสีสีเขียวเด้เนาะ
บดเท่านั้น
มานี่แต่ว่าต้น ต้นนี่เป็นสีชมพูเด้แต่ว่าใบเป็นสีขาว
เอาต้นสีชมพู
แม่น
มันซากุระบ่เนาะ
บ่ต้นกู
โอ้ยมันซากุระมันต่อตะโกมันมีต่อมันก็
ต้นกูลงมาแล้ว
บ่
เออ
มันมันแตกออกจากต่อเข้ามันบอกปู
แม่นแต่ออกจากต่อเก่ามันล่ะ
โอ้สร้างเป็น
บ่
ปูว่าป้าปูออกมาเบิ่งใบหนึ่งปูมันยองเบิ่งมันก็ขาวจันทร์พันธุ์ที่เก่าอยู่แหม่
เกิดยอดใหม่มาก็เป็นสีขาวไอ้แม่ลำกับสีชมพู ลำเป็นสีชมพูคือเก่า
ครับ
อันนี้ไปเบิ่งแล้วมันโอ้มันต้นสงสัยมันถ้ามันบ้านเฮาเกิดว่าต้นบกโกพิการไป แม่นตัวบ้านเฮาเอิ้นเนาะ
มันบ่คือบ้านเขา
พิสดาร
บ่คือบ้านคือเมืองเฮาเขาว่า
ครับ
บักโกดอนสมปูเออนั่นเห็นบ่
ต้นบก โกดอน
โกโกพิการ
อ่า เออแม่นบ่โกคือกัน
อ๋อแต่ว่าถ้าเว้าให้ อ่าดูดีเป็นทางการเนี่ยต้นตะกัวพิสดาร
เออพิสดาร แต่ว่าคันทางภาษาทางลาวทางเวียงจันทน์เขาเอิ้นต้นบกโกดอนเนาะ
นี่ตัวบ่เคยเห็น
ดอนจ้ะ
ทางขาวเออบกโกดอน
ครับทางการเป็นสีขาวมันจะเป็นบักโก
ขันโบราณเนาะ
แม่น
ดอน
โบราณ
แต่ว่าก็แปลกอยู่เด้ แต่เขาขั้นของแปลกๆของทิ้งๆอย่างที่แต่เขาขั้นไปนั่งงวดเรียกมักจนมักมักสิต่ำจ้ะ
ครับ
ครับ
โป่งเลย
แต่เจ้าของง่าเขาจะเพิ่งเห็นได้อาทิตย์หนึงเกิดมา
บ่
ว่าเรียก
เป็นเดือนแล้ว
ตัวนี้ที่ไปเสี่ยงโชคมามันก็ไข่เตือบอยู่เด้ ไข่เตือบอยู่
ไปไปเชียงไอ้กกตะโกนี่บ่ปู
ถ้าแม่นปูไปเสี่ยงมาทีหนึ่งแล้ว
ปูได้ไปจอยไปบางมือสองมือนี่
บ่ท่านได้ไป
วันเจ้าของหน้าว่าว่ามันหกมันตัดแล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะ
บ่บ่บ่เพิ่นไว้แล้วเพิ่นถ่ายอยู่
บ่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 ท่านได้ตัดดอกเพิ่นเพิ่นเออเพิ่นถ่ายอยู่
ได้เห็นบ่เนาะบัดนี้
เพิ่นถ่ายอยู่
บ่
เพิ่นถ่ายอยู่เพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่ายูทูบสิมาถ่ายเบิ่งเด้อพอถ่ายลูกหลานแฟนที่เดี๋ยวนี้ก็
ว่าสิออกไป
ห่วยห่วยโอ้ยผม
มาโลดปู่เอ้ยกันเพิ่นบอกอยู่
ผมก็ขึ้นยากแค่เนาะบาทนี่
เพิ่นก็เพิ่นก็ถ่ายอยู่นั่นล่ะ
เป็น
ฮะ
ขึ้นยากตัว
อย่างหยัง
เป็นหยัง
เอาเขาถ่ายลง YouTube ไปนี่บ่อึดแต่คนสิมาขอซื้อดิเป็นล้านพุ่นล่ะไป
อ่า แต่ว่า เขาเขา
เป็นล้าน
พระเจ้าโทรมาขอแล้ว
เออ
เขาเจ้าโทรมาขอ
แต่เจ้าของงานเพิ่นบ่
บ่
ซื้อแล้ว
ขาย
บ่บ่
เออ
เบนซี่คันสมมุติว่า เห็นปั๊บเขาเจ้ามาขอเสียงสิ
อืม
ขุดไปตายรถอันนี้
แม่นเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ไป
แม่น แต่ว่าคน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 จีนก็มาขอซื้อหลายแล้ว
มันมันเปลี่ยนกัน
ครับ
อืม
เออหลายแต่ว่าเจ้าของหน้าเพิ่นว่าเอาไว้ให้ลูก
เพิ่นบ่ไป
มันต้นใหญ่ปานใดแล้วปู
หลานเบิ่ง
เอ้ยบ่เป็นปุ่มเออเป็น
สูงมันเพียงศอก
เอ้า
ปุ่มนิดหน่อยนึง
บ่แม่นหมายถึงว่าต้นลำต้นมันใหญ่ปานใดแล้ว
ลำต้นซับมือนี่แหละ
โอ้ยมันยังหวันแก่เสียที
บ่บ่บ่
บ่บ่
แต่ต่อมันอาจจะแก่แล้วแต่ว่า
ยอดออกมา
บ่
มันโป่งขึ้นมามันขาวมันต้นนี่
คือว่างวดวันนึงนี่บ่ถึงแต่หลักหัวเลขกกตะโก
แม่นแม่นแม่น บ่ถือแต่ละหัวบ่บ่ถือแต่คนตายกับคนนอนหลับจังว่า
โอ้ พอดีมันมาตรงกันกับเลขคู่งวดวันนึงสมองคือจังไง
ตกมันตรงกันล่ะ
โอ
ต้รงกันเปี้ย พูดมากก็ตรงกันเลย
เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็มาลุ้นกันเบิ่งว่าใน
แม่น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 
ในส่วนตัวเลขอ่าเสียบผูกข้อคนตายแล้วก็เลขต้นตะโก
แม่นแม่น แม่น
อ่าตะตะโกยังก่อนตะโกเผือก
ตะโกเปลือกตะโกหน้า
ตะโกตะโกร้อน
อืมตะโกด้านตะโกเผือก
ตะโกแม่นแม่นแม่น
ครับ อ่าเลขปูอินดำเนี่ย ไปส่งกออยู่ทั้ง
ดงนะเพื่อน
วัดดงนะเพื่อน
ดวงนะ แม่นแม่น
สิตรงกันปะ
ครับ
มันสิตรงกันบ่
คันตรงสามอันนี้
อืม
ขายเขาปันลั่น
นำเลย
ครับ
คิดว่าประมาณ
โอ้ยอย่าขายเขา
ขึ้นเล่าอย่าง
นั้น
บ้านล้านดอก
เดียวฮะ
มันได้น้อยขายเขาบ้านล้าน
มา
อืม
ขายยังสั่น
ขายรถรถ
อืม ขายหน้า
ขายขาย
ขายหน้าขายรถเลย
ผู้บ่
บ่จำจำจำท่องอยู่ก่อนไปซื้อลองเบิ่ง
ขายหน้าไปซื้อ
ฟังจังไดบ่มีจักเส้น
อันแล้ว
จำรถไปซื้อบ่ท่านไปเอาสิไปเดี๋ยวนี้
เส้นเส้นเส้น
รถกัน รถก็จำบ่ได้มันค้างงวดอยู่ทรงเขามันเบิดเบิด
ลอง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 เส้นเบิ่งคันเขาเส้นให้ก็เป็นแต่เส้นก็ได้อยู่คันเขาให้เส้นเด้อ
เขาบ่ให้เส้นนี่ลอตเตอรี่ป่วย
เออเขาไปเส้นนี่แหละ
ลอตเตอรี่เขาบ่ให้เส้น
เออ ใส่วิจารณญาณใส่ปัญญาใส่ความคิดใส่สมาธิเพิ่นว่า
ครับ
คันมันตรงกันปั๊บพี่น้องเอ้ย ปู่บ่อยากจะพูด
อืม
ถ้ามันตรงกันเด้
อืม
ครับ
ถ้ามันตรงกันอด อดเปรี้ยวไว้กินหวานวันที่หนึ่งสิฮอดนี่แหละ
โอ้โธคือเว้าเข้มข้นแต่ว่าคลิปนี้เนาะปูเนาะ
ปู่ว่า
มันฝันดี
คันคันมาตรงกันทั้งสามอันนี้เบิ่งบ่ได้
เบิ่งบ่ได้เลย
เขาบ่เปิดประตู
แม่นปู่เลยว่าพี่น้องเอ้ยแฟนดิบซี่ทั้งหลายลูกหลานขอให้ใจเย็นไว้ ปู่บ่ดังคือหมู ก็บ่เก่งคือหมู่ปู่ก็บ่แม่นผู้วิเศษ
นี่
แต่ว่างวดนี้ปู่คิดว่าพิเศษที่สุดของพิเศษที่พิเศษที่สุดเนี่ย
ครับ อืม
ปู่สิให้เป็นของขวัญกำนันแฟน เอฟ ซี แล้วก็ลูกๆหลานๆที่ติดตามปู่มาตลอดแล้วก็บุญพาโชคมาตลอด
ครับผม
ปู่สิให้งวดนี้ปู่สิให้พิเศษให้ลูกให้หลาน
ครับผม
ถือว่านอกจากโชคลาภ
อืม
วาสนาแล้วก็บารมีแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ ธรรมะเล็กๆน้อยๆอยู่ในใจให้ลูกให้หลาน คนเฮาเห็นเขาถือลอตเตอรี่แล้วทีหนึ่งกูก็สร้างบ่ถือนะหมู่แท้หมู่ก็ถือมันเป็นน้ำบุญน้ำปลาสร้าง คันเฮาสร้างบุญหยังมาแน่เฮ็ดบุญหยังมาแน่เฮาค่อยสิได้เพิ่นค่อยสิได้ เพิ่นว่าเพิ่นถือก็เพิ่นถือไป บุญของเฮามีส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละปู่คิดว่าบุญพลาสร้างผู้ใดมีส่ำใดงวดนี้มันมีบ่มีงวดนี้ก็ได้นำกันเด้อบ่ได้หลายก็สิได้น้อยดอกพอได้กินได้อยาก ช่วงเขาพรรษานี่เพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาเฮาดอก
อืม
ครูบาอาจารย์ พ่อครูแม่ครูบ่ถิ่มเฮาดอก
ครับ
เพิ่นว่า เฮ็ดอีหยังทำอีหยังไว้กะ ทุกสิ่งทุกอย่างกะอโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเพิ่นผ่อนหนักเป็นเบาให้เฮาตัวบ่แม่น
ครับผม
เฮ็ดอีหยังทำอีหยังก็ได้คือหยังนี่ละเบิ่งบุญพาโชคงวดสิมานี่โอ้ บ่ถึงแต่บางน้อยมันซื้อบ่ได้
โอ้โต
โอ้ยเนาะมันสองปีนึงมันซื้อบ่เป็น
ปานนั้นบ่ ผมผมสิใส่ยางคันอยู่ในงวดสิมานี่ปูเอาเอาแล้วบัดนี้ผมมาสิถามว่าปูนี่ตั้งแต่เข้าดงนะเพื่อนนี่สิจังหวัดละปู
เออ เออยังว่านั่นแหล้ว เอ้า
หมายหมายถึงว่าแต่นี่มานี่เด้
แต่ตั้งที่นี่มานี่
ครับ
ของจะเอาของจะเอาสองงวดกับเขาสองงวดนี่ล่ะ
โอ้เอาเอาดงนะเพื่อนสองงวดเข้าสองงวด
แม่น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 
คือว่ามีบนไว้บ่ปูบนจังได
บนบนไว้ผู้บนไว้เก้างวด
บนทั้งเบิดอะบนไว้เก้างวด
แม่นแม่นแม่นบนไว้เก้างวด มันก็ได้
เก้างวดละถือสองงวดแล้ว
ถือสองงวดแล้ว
เอากระซ้ำเหลือเจ็ดบ่
เหลือเจ็ดงวด
โอ
เจ็ดงวดก็สิบ่พอได้กินได้อยากอยู่บ่ปู่ว่าบ่ได้หลายก็ได้น้อยว่าแต่เฮาซื้อจะมักโลภคันเฮาซื้อมักโลภแล้วมันสิเกินดวงเฮามันสิบ่ได้
้ ครับผม ครับผม
แต่ว่าบุญของอาจารย์บุญวาสนาบารมีของอาจารย์บุญพาโชคนี่โอ้หลายตัวงวดนี่
แม่นบ่ปู
ปู่คิดว่าสิถือหลายนี่ บ่ถือก็บอกน้อยๆอ่ะหลาน
อ่าโตโอ้
มันน้อยมันสองปีมันซื้อเลขบ่เป็น
ปูเว้าดีๆเด้อปูเด้อ
เอาเรื่องนี้
อย่ารอให้ผม ได้ไปใจไปเอารถตู้เขาไฟแนนซ์เด้อปูเด้อ
เออ คันกล้าซื้อได้โลดงวดนี่เออยังว่าปู่ว่านี่
เอาเอาดีๆเด้อ อย่ารอให้ผมใจขึ้นเด้อ
ให้ล้านแตกเด้อติ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้จักสิได้หลายบ่ได้หลายเพราะคนพาโชคกับหมังคือกันนี่
แม่นบ่ คนมีโชค
เออเออคนมีโชคกับหมังคือกันนี่เออเที่ยวหลายอยู่คนมีโชคนี่ก็ได้นี่ข่าวว่าว่า
บ่มัก
คนมีโชคนี่ตามตามทุนเงินแสนนี่สองงวดมานี่ยังวันเห็นอยู่ยังจมไปไกล
แม่น
มักแล้วล่ะมองปูว่ากวนนี่พิเศษนี่
อืม
อืม
ตะเกาขันเว้าจังซี่นี่คือว่ามั่นใจคักแล้วเด้
ตั้งแต่พัดปูเรียกดวงให้เพื่อนมานี่
อืม
ปูสิบ่เคยเว้าคำนี้
มา
หกเจ็ดแปดเก้างวดปูสิเว้าเที่ยวเดียว
แม่น
ครับ
ปูสิบ่ค่อยเว้าได้ว่าพิเศษงวดนี้พิเศษ
งวดงวดนี้งวดนี้
พิเศษมาก
พิเศษพิเศษ
ครับสิบ่ค่อยเว้า
ขึ้นบุญให้ลูกให้หลานที่สั่งที่สั่งวัดสั่งศาลา
ครับ ครับ
ขุดบ่อก่อสร้าง
อืม
วัดว่าอารามซอยปู ก็เลยว่า
โอ้ยเนาะปูเอ้ย
เออ
ตะกี้คือบ่มาซื้อโทรศัพท์ห่างนี่
จังว่า ซื้อพันมาซื้อย่ามจังซี่
โอ้ หายฟ้าไฟฟ้าไฟโอ้
เออ งวดนี้เด้อปู่สิบอกบอกให้เลยว่างวดนี้ปู่ตั้งใจด้วยด้วยใจจริงปู่ที่ปู่บำเพ็ญเพียรภาวนามา ตั้งใจให้ลูกให้หลานงวดนี้ ให้พิเศษและก็พิเศษที่สุด
ครับ
สำหรับผู้มีทุนหน่อยบ่ต้องไปวันแหหลายหรอกบ่ต้องไปซื้อหลายตัวเลขมันสิออกมันออกคู่เดียว บนมันก็สิสามตัวเท่านั้นละ
ครับ
บ่ต้องไปหลายตัวดอกให้ลูกให้หลาน
ครับ
เพราะว่าหนึ่ง ถึง ถึงสิบ่ เก่งคือหมู่ถึงจะให้เลขบ่เก่งคือหมู่แต่ว่าปู่ก็สิพ่อให้ลูกให้หลานก็ยังพอมีบุญยังพอมีพลานุสงส์ให้ลูกให้หลานได้อยู่ดอก
ครับ ครับ
ถึงบ่หลายก็ต้องมีหน่อยถึงบ่มีหน่อยก็ต้องให้ลูกให้หลานหลายอยู่ดอกเด้อ
ครับ ครับผม
จักหน่อยปู่สิพาไปนั่งต้นบกโกที่ว่ามันออกพิสดารบกโกดอนนี่ล่ะ
อ่าบโกดัน
แม่นให้ลูกให้หลาน
แล้ว ครับ
อย่าลืมเด้อลูกหลานยามบางคนเพิ่นก็สิไลฟ์สดบางคนเพิ่นก็สิออกเป็นคลิปให้มาเบิ่ง
ครับ
ปู่สิพาไปไลฟ์สดเบิ่งมื้อนี้อยู่ต้นบกโกหน้าอยู่แถวๆบ้านปู่นี่ละบ่ไกลดอก ให้พิเศษสำหรับงวดนี้ให้ลูกให้หลานเพื่อ ให้ลูกให้หลานขึ้นบุญให้ลูกให้หลานเด้อเพราะเป็นพลานุสงส์ให้ลูกให้หลานสำหรับงวดนี้ให้มีโชคให้มีลาภอำนาจวาสนาบารมี เฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดก็จะขาดจะเขิน
ครับ
เฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้ลูกให้หลานขึ้นขึ้นเกินเกินเด้ออย่ามีตกต่ำ
ครับ อืม
ให้มีแต่ร่ำรวยไปหนา ไปเก็บไปป่วยไปไข่ไปมีข้อไข่หายตามมือนี้พันนี้อย่าเก็บอย่าป่วยอย่าไข่ให้มีแต่
ครับ
รวยแล้วก็รวยแล้วก็รวยเด้อให้มีแต่อายุมันคนยืนอยู่เย็นเป็นสุขเจ้าแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาด ไปเฮ็ดหยังทำหยังก็ได้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ลูกให้หลานจงมีโชคมีลาภ แล้วก็มีความสุขแล้วก็ครอบครัวมีแต่ความสุขตลอดไปเด้อจังได๋ก็ได้ เอาปูที่พาไปพุ่นละต้นบกโกดอนพุ่นละเนาะ
เอาเอา
อ่า
หึ
เอาเอาให้จบแล้วบ่นี่
จบแล้วดิ
แน่
เดี๋ยวหยังอีกกัน
กำลังสิถามอยู่ปู
เอาก็พ่อถามถามมาแม่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ถามตัวเลขปูนมา
แมน
ว่าปูเน้นย้ำตัวเก่าว่า
แมน
อย่าฟ้า
เออ
บ่
วไปเบื้องทั้งหุ่นตัวกัน
เออต้องต้องคุณทุกกันค่ะตรงกันค่อยย้ำ
บ่แล้วยังไว้มาเน้นนั่นบ่
ไปเบื้องทั้งหุ่นเขาว่า
แม่น
แมน
ตรงกันก็จะเห็นตัวเฮา
เอา เอาโอเคครับจัง
แมน
อืม
คอนเทนต์ให้ให้มัน
สั้นกับว่าง
อืม
ต่อกันตัวเอาเคส
เอาเคสเอาเคส เอาเคส เอฟ ซี คลิปนี่นี่เอฟซี
อืม
สีดาบุญพารวยแล้วล่ะ
อืม
เอา
คิดว่า
เอาย้ำตัวเลขก็ได้
กะกระดากระดาบุญพระรวยเหมือนกันครับ
ย้ำตัวเลขตรงหน้าเพิ่นก็ได้แต่ว่า
หรือเดี๋ยวโลกตัวเลข
ผู้สิบอกก็บ่ให้บอกก็
ต้นโกหน้ามาท่านใด
สรุป
สั่น
เด็
สรุปเรียกดงหน้าเพื่อนบ่ผู้ที่สรุป
เออสรุป
หาสรุปลงนะเพื่อน
ให้
เออตรงหน้าเพื่อนก็ได้
ก่อนก็ได้โอ้ยว่าสิเอาเคสว่ามันสิตรงกันบ้างนะ
เออ ยังว่าแล้วผู้ว่าเอาเคสมันตรงกันเด้ผู้ว่ามันสิดีเด้
เออเอาเอาสั่นก็ได้คนเขาจะ
ครับ
เนาะ
ติดตาม
คนสิติดตามเด้
ครับ ครับ
คันที่บอกให้ผู้บอกตัวนี้ผู้ก็บอกได้
ครับ
สรุปเรียกดงหน้าเพื่อนเนาะ
ครับผม
โลกเรียกดงหน้าเพื่อนผู้สรุปไปเลย เก้า ห้าเจ็ด เรียกสองตัวปูฟันธงอะไรเด่นเด่นโดดโดดไปเลยคือหกสองตัวร่องคือเจ็ดสาม
อื
อืม
ม
อืม
เอาบาดนี้หลังจากรู้ตัวเลขดงน้ำเพื่อนแล้วเฮาก็จะไปเบิ่งทั้งเลข
แม่น
ต้นโก
ต้นตะโกดอนต้นตะโก
แม่น
เขาเอิ้นว่าต้นตะโกเผือก
ต้นโกเผือก
ครับตะโก
เออ
เนาะ
เผือกตะโกเผือก
ที่ปูที่ปูเขียนใส่ดินเนี่ยมันมีเก้าเจ็ดห้าบ่เลขสองตัวมันเจ็ดสี่แม่นบ่
แล้ววันนี้ ครับ ครับ
ครับ
นั่นละอยู่ในนั้นอยู่ในคลิปนั่นน่ะ
ครับ
ให้ลูกให้หลานเบิ่งให้ดีพิจารณาพี่ขยายเบิ่งดีๆมันสิมีของดีอยู่ในคลิปนั่นน่ะ
ครับผมน่า
อืม
คันลูกหลานเบิ่งเป็นลูกหลานถึกหล่น
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ย เปลี่ยนสั้น
ครับ
แล้วก็ที่ทิมท้ายไว้ด้วย เลขเชือกผูกคอคนตายนี่ที่เด็ดของมือนี่เนาะ
แม่น
ครับ
มื้อ
อืม
ให้ไล่เลย
นี้
แม่น
คันเฮาไปนั่งอยู่ต้นบะโกดอนบะโกเพียกนี่คันมันตรงกันนี่แค่เฮาได้เฮ
โอเค
ยกช่องเลยล่ะ
ครับผมเอา
ได้เฮยกช่องเนาะ
รบกวนปูซ้ำนี่ท่านเจ้าสนปูเนาะอาขอบคุณปูหลายๆ
สาธุเด้อ
ครับขอบคุณคร
ครับ
อยู่ดีแม่อายุมั่นคนยืน
ับ